อันนี้เป็น ข้อมูลที่ได้จากกรมประมงนะครับ ดร.จุดีได้พูดได้บรรยายไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่การเลี้ยงปลานิลอย่างที่ ปลานิลเป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับเป็นปลาน้ำจืดการพื้นที่การเลี้ยงแล้วก็ปริมาณการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ต้องในช่วง10 ปีที่ผ่านมานี้ก็ต้องขอบคุณยุทธศาสตร์จากกรมประมงที่ส่งเสริมการเลี้ยงและการผลิตปลานิลนะครับทั้งเพื่อการบริโภคภายในประเทศเองและการส่งออกนะครับแต่ ปัจจุบันพื้นที่การเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 ไร่นะครับจะขยายไปมากกว่านี้ได้ไหมอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าติดในเรื่องของข้อกฎหมาย นะครับ ปัจจุบันการเลี้ยงในเป็นกระชังตามแหล่งน้ำธรรมชาตินี่อาจจะมี ขัดกับกฎหมายที่เพิ่งออกมาใหม่นิดนึงนะครับอาจจะต้องดูที่พื้นที่ไปนะครับถามว่าต้องใช้เทคโนโลยีอย่างไรเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณการผลิตโดยที่พื้นที่การเลี้ยงนี่ยังมีจำกัดนะครับ ถ้ามาดูถึงปริมาณการผลิตนะครับเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะมาสะดุดนิดนึงในปี 54 เนื่องจากเกิดมหาอุทกภัยที่เขาเรียกกันนะครับทำให้ปริมาณการผลิตเนี่ยลดลงหลังจากนั้นก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นอยู่ในปริมาณ 200,000 ตัน 250,000 ตันต่อปีนะครับ ถามว่ายังเพิ่มกำลังการผลิตอีกเนี่ยจะมีตลาดไหมก็ ตลาดอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าการบริโภคปลานิลเนี่ย 90% เนี่ยเป็นตลาดภายในประเทศนะครับไม่ถึง 10% เนี่ยเป็นตลาด ที่เราส่งออกประเด็นสำคัญก็คือว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการส่งออกปลานิล ไปต่างประเทศนะครับในรูปแบบของฟิลเล่หรือแช่แข็งเนี่ยครับก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทีนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาในเรื่องของโรคอุบัติใหม่โดยเฉพาะโรคไวรัสต่างๆนะครับโรคอย่างเช่นโรค Tilapia Lake virus ที่อาจารย์นพดลได้บรรยายไปแล้วเนี่ยกำลังคิดว่านะยังไงก็คงไม่พลาดที่ต้องถูกบรรจุอยู่ใน list ของ OIE แน่นอนนะครับเพราะมันตรงตาม category ของ OIE ทุกอย่างซึ่งในเรื่องของโรค ในโรคปลานิลในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยมีโรคไหนมาก่อนที่ถูกบรรจุใน OIE นะครับเมื่อถ้าหากเป็นอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการส่งออกแล้วก็เรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะ confirm ว่าเราไม่ส่งออกพาหะของโรค Tilapia Lake virus ออกไปนะครับ สิ่งนี้จะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการขยายกำลังการผลิตและก็ตลาดในอนาคตนะครับถ้าเราไม่วางแผนป้องกันให้ดีก็จะเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งนะครับ ราคาของปลานิลในปัจจุบันก็ค่อนข้าง มันก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า แต่ละที่เนี่ยก็จะมี ราคาต่อกิโลเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับทีนี้ว่ากำไรหรือไม่กำไรเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับว่าเลี้ยงในรูปแบบไหนแล้วก็ มีเทคนิคการเลี้ยงยังไงเพราะ 70-80% ของต้นทุนการเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่อาหารนะครับบางฟาร์มถ้าเลี้ยงลด เรื่องของต้นทุนด้วยการใช้การเลี้ยงแบบเบญจพรรณเลี้ยงลูกกับกุ้งขาวหรือว่าบางฟาร์มที่เลี้ยงกับบ่อจระเข้เลยด้วยซ้ำไปไม่กลัวโรคแล้วเพราะถ้าปลานิลตายโยนให้จระเข้กินเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่นะครับ นะครับอันนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าเทรนด์ของการส่งออกเนี่ยมันควรจะเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่มาสะดุดขา ตัวเองเรื่องของ tilapia เรื่องของโรคอุบัติใหม่ซะก่อนนะครับ นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของ การค้าจากการที่มีของ antimicrobial resistance ซึ่งในปัจจุบัน คิดว่าน่าจะ กลายเป็นประเด็น issue แน่นอนเพราะว่า EU กำลังจะพยายามผลักดันเรื่องของมาตรการในเรื่องมาตรการป้องกันการ ส่ง นำเข้าสินค้าที่มี antimicrobial ที่มีด้วยการดื้อยาปฏิชีวนะ ซึ่งไม่แค่เฉพาะฟีโนไทป์อย่างเดียวนะครับ แม้แต่ยีนดื้อยาอาจจะกลายเป็นพารามิเตอร์หนึ่งที่เขาเอามาใช้ในการกีดกันทางการค้านะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่จะควรจะศึกษาอย่างยิ่งในการในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในปลานิลนะครับ อุปสรรคสำคัญในการเพาะเลี้ยงปลานิลในประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายอย่าง เช่นเรื่องของตลาดอย่างที่บอกไปแล้วว่าเราพึ่งพา ตลาดภายในประเทศเป็นหลัก 90%เราอยากจะขยายตรงนี้ ให้ลดจากการพึ่งพาจากตลาดในประเทศได้ไหมเราไปเพิ่ม เรื่องของตลาดต่างประเทศแทนนะครับ ก็จะมีเรื่องของจากว่าปัญหาเรื่องของการกีดกันทางการค้าจากโรคติดต่อ หรือว่า antimicrobial resistance ก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ เรื่องของอาหารสัตว์ที่ราคาเพิ่มสูงขึ้นตลอดทุกปี อันนี้เราจะไม่พูดถึงเยอะแล้วผมก็ขอจับประเด็นในเรื่องของโรคติดเชื้อนะครับเป็นหลัก
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído.